ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมช่างอัดพิจิตรนะครับ จะมานำเสนอสินค้านะครับนะมีเข้ามาหลายรายการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตัวแรกนะครับ TF 120 DI นะครับพี่ตัวนี้ หลายคนถามหานะครับว่ามีของไหมนะมีเข้ามา2ตัวนะครับพี่นะ TF 120 DI นะครับ ตัวนี้เป็นรถเดิมนะพี่นะเป็นรถเดิมๆเลยนะครับนะรถไม่ได้แกะซ่อมนะพี่นะ แต่ว่ามาเก็บสีนะพี่นะมาเก็บสีให้ นะครับมาเก็บสีเก็บอะไรก็ เพื่อความสวยงามนะครับพี่เนาะปั๊มเปิมเดิมนะพี่นะรถ อ่ะหนูลองติด ตรงคิดระวังน็อตตรงมะเล่บาด ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมนะพี่นะเป็นเครื่องเดิมเลยติดดีนะพี่นะควันไม่มีโรย นะครับ เดินเบาได้สนิทนะพี่นะเครื่องยังหอบอยู่นะพี่นะ ท่านใดสนใจนะครับนะเนี่ย มาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น คูโบต้านะครับ ZT 140นะครับตัวนี้เป็นตัวถังพลาสติกนะครับพี่ ตัวนี้เป็นถังพลาสติกเป็นรถเดิมนะพี่นะเป็นรถเดิมๆไม่ได้แกะซ่อมนะพี่สภาพก็ 90% นะครับพี่อ่ะลองตัวนี้ให้ฟังหน่อย มือแบนๆหนูมือแบนๆหัวเข่าจะโดนน็อต
โอ้
ลืมบอกราคานะครับลืมบอกราคาพี่ตัวนี้นะตัวนี้ TF 120 DI นะพี่นะตัวนี้ขายอยู่ 31,000 นะครับพี่ 31,000 เฉพาะเครื่องนะพี่นะ เฉพาะเครื่องนะไม่รวมหางนะพี่นะถ้าพี่เอาหางด้วยก็เพิ่มอีก 18,500 นะครับพี่นะ ชุดนี้ได้ชุดนี้ไปเลย เนี่ยเดี๋ยวมาดู ZT ครับพี่เนี่ย รถเดิมๆเลยพี่ นิ่งเปี้ย ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับพี่นะนี่ ZT เลยพี่รถเดิมไม่แกะนะครับ เดิมๆไม่แกะเลย นะ อันนี้ตัวนี้ผมเปิดขายอยู่นะพี่นะ 35,500 35,500 นะครับพี่
กบเลย
รถเดิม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 แท้ๆเลยนะพี่นะรถเดิมแท้เลย ผิวมะเล่อะไรก็ยังสวยนะพี่นะรถอ่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างไม่ค่อยช้ำนะพี่นะเครื่องก็สภาพดีนะพี่ ต่อไปตัวนี้ก็เป็นตัว RT นะพี่นะ RT 140 พัดนะครับพี่
ตัวนี้เร่งได้
ตัวนี้เป็นพัดนะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นพัด ลองมาฟังเสียงกันนะครับ ในตัวนี้ก็เป็นรถเดิมนะครับพี่ ตัวนี้ก็เป็นรถเดิมเก็บสีภายนอกนะครับพี่นะลองมาฟังเสียงกัน ถอยหลังหน่อย เสียงดีนะครับพี่ พร้อมใช้งานแน่นตึ๊บนะครับพี่ นะครับเป็น TF นะครับ120 DI นะครับเหมือนกัน ราคาก็เท่าตัวนู้นนะครับพี่เท่าตัวแรกนะ 31,000 นะครับพี่นะ มี2ตัว นะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับพี่นี่ DI 120 มีเข้ามานะครับ ลองมาฟังเสียงกัน รถก็เดิมนะพี่นะรถเดิม เอาเบอร์สนิทนะครับพี่นะ ไปถึงก็ใช้ได้เลยนะพี่นะไฟติดครบนะครับพี่ ใช้ได้เลยนะครับ ต่อมานะเป็น ET 95เนี่ยติดตัวนี้เลยก็ได้หนูติดง่ายดิตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เนี่ย95นะพี่นะราคา10,000 กว่าบาทนะครับนะราคาอยู่ที่ 15,500นะครับพี่นะ95คือไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะพี่นะนี่เป็นเครื่องซ่อมนะพี่นะ เครื่องซ่อมพร้อมใช้งาน
พยายามนี้
ฟังหนูขาจะโดนน็อต
นอนเนี่ย
เนาะเลย นิ่มๆนะพี่นะ มีเสียงกระโปรงดังนิดหน่อยนะครับเนี่ยเงียบกิ๊บ 15,500นะครับพี่นะซ่อมเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ดับเลย ตัวต่อไปนะพี่เป็น ET 110นะ ET 110ตัวนี้ก็ 17,500นะครับพี่ 17,500นะครับ รถพร้อมใช้เหมือนกันนะครับพี่นะรถใช้ได้เลย นิ่มๆนะครับพี่ เร่งเลยหนูเร่งเลย ท่านใดที่มองหานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น95 95 95ก็ราคาเดียวกันเลยนะพี่เนาะเดี๋ยวเราไปติด80ดีกว่าคนติดบอกชักเริ่มเหนื่อยซะแล้ว นะครับเป็น95มีหลายตัวนะพี่นะ 15,500 เนี่ยนะ เสียงนิ่มๆทุกตัวนะครับพี่เนี่ย อันนี้จะเป็นตัว ET นะพี่นะ80นะเช็คใหม่พี่เช็คใหม่พร้อมใช้งานเลยนะครับ เช็คใหม่ซ่อมใหม่นะพี่นะ
อ้าว น้ำมันมีไหมเนี่ย
ไม่ได้รอบไม่รอบหมดแรงหมดแรงคนติดหมดแรง นิ่มๆนะครับพี่พร้อมใช้เลยเสียงเนาะๆเลยนะครับพี่ เร่งเลยช่างเร่งเลย ครับ เสียงนิ่มๆเลยนะครับพี่ ท่านใดที่หาไปสูบน้ำนะพี่นะ ET 80นะพี่นะตัวประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ขายอยู่ 13,500 นะครับพี่ ไปถึงก็ใช้ได้เลยนะพี่นะ หรือจะเป็นพวก โครงรถไถนาอะไรแล้วก็ยังพอมีให้เลือกนะพี่นะมีหลายตัวนะ10 20 ตัวได้นะครับพี่นะ ลองเลือกชมดูเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมนี่เลย ช่างอัดพิจิตรนะครับ Facebook YouTube นะครับ TikTok นะครับช่างอัดพิจิตรทั้งหมดนะครับเบอร์โทรผม 0615755256 นะครับมีเบอร์เดียวนะครับพี่ สินค้ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ท่านไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับเราส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับพี่ สนใจตัวไหนอะไรโทรสอบถามนะครับพี่นะ สินค้ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับแบบไม่ต้องโอนเงินเก็บปลายทางก็ได้นะครับพี่ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แต่ยังพอมีให้เลือกนะพี่นะ ลุงเพชรนะครับลุงเพชรก็มี นะพี่นะลุงเพชรตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะพี่นะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล็อกล้อ จะเป็นล็อกล้อแล้วนะครับลุงเพชร ลุงเพชรนะครับ สยาไอ ทะเลทอง124นะครับพี่บิ๊กจิ๋ว 2,000นะครับ มาเลือกเลยนะพี่นะตัวละ 11,500นะครับพี่นะจัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับได้รุ่นใหม่ทุกตัวนะครับพี่ 11,500นะครับพิกัดร้านนะครับอยู่ตรง ไอ้สี่แยกปวกสูงนะครับพี่นะอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะพี่นะสี่แยกปวกสูงแยกมากำแพงเพชร นะครับแยกมากำแพงเพชรนะครับ4 กิโลซ้ายมือนะครับติดถนนเลยนะพี่นะไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนี่ครับติดถนนเลย อยู่ริมถนนเลยนะครับพี่นะจะเป็น ร้านจะเป็นทรงนี้นะพี่เป็นลูกอย่างนี้ นี่นะครับพี่ ร้านนะครับ ถ้าพี่มาจากสี่แยกปวกสูงนะครับพี่นะอยู่ซ้ายมือถ้าลูกค้ามาจากกำแพงเพชรนะครับผมจะอยู่ขวามือก่อนถึงสี่แยก นะครับมาไม่ถูกปักหมุดมาที่ร้านสะอาดเจริญยนต์นะครับผม ปักหมุดมาที่นี่ได้เลยนะครับผมร้านสะอาดเจริญยนต์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ